บทเรียนเรื่อง อ่านเพิ่ม เติมความหมาย สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สี่ ที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับครูเอ๋ยอีกเช่นเคยนะคะ จากบทที่ สี่ เรื่องภูมิใจมรดกโลกจากตอนที่แล้ว เราได้เรียนเนื้อหากันไป นักเรียนอาจจะยังไม่เข้าใจคำศัพท์บางคำใช่ไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปรู้จักคำศัพท์ในกิจกรรม อ่านเพิ่มเติมความหมายกันค่ะ ไปเรียนรู้คำศัพท์ต่างๆกันเลยค่ะ ไปเลย อ่านเพิ่มเติมความหมาย เกียรติภูมิ อ่านว่า เกียรติภูมิ หมายถึง เป็นที่ยกย่องของแผ่นดิน อารยธรรม อ่านว่า อารยธรรม หมายถึง ความสงบสุขของสังคมที่ตั้งอยู่บนรากฐานแห่งศีลธรรมและกฎหมาย มนุษยชาติ อ่านว่า มนุษยชาติ หมายถึง จำพวกคน หรือหมู่มนุษย์ ศรีสัชนาลัย หมายถึง เป็นเมืองบริวารเมืองหนึ่งของสุโขทัย ซึ่งได้รับการอนุรักษ์และพัฒนาเป็นอย่างดี โดยกรมศิลปากร และมีการบริหารจัดการในรูปแบบอุทยานประวัติศาสตร์ จนได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม นับตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นต้นมา เครื่องสังคโลก อ่านว่า เครื่องสังคโลก หมายถึง เครื่องปั้นดินเผาที่ผลิตขึ้นในรูปแบบของภาชนะ เครื่องประกอบสถาปัตยกรรม ตุ๊กตา เป็นต้น อนุรักษ์ อ่านว่า อนุรักษ์ หมายถึง การรักษาให้คงเดิม ธรรมชาติ อ่านว่า ธรรมชาติ หมายถึง สิ่งที่เกิดขึ้นหรือมีและเป็นอยู่ตามธรรมดาของสิ่งนั้นๆ เช่น ต้นไม้ คน สัตว์ เป็นต้น วัฒนธรรม อ่านว่า วัฒนธรรม คือสิ่งต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้น สิ่งที่นำความเจริญงอกงามมาสู่หมู่คณะ เพื่อในการดำรงชีวิต ไม่ว่าจะเป็น ภาษา ขนบธรรมเนียมประเพณี ศาสนา กฎหมาย ศิลปะ ตลอดจนวิทยาการและเทคโนโลยีต่างๆ ประวัติศาสตร์ อ่านว่า ประวัติศาสตร์ หมายถึง เรื่องราวหรือเหตุการณ์ความเป็นมาที่เกิดขึ้นในอดีต อุทยานแห่งชาติ หมายถึง พื้นที่ที่มีสภาพธรรมชาติน่าสนใจ ซึ่งได้รับการสงวนรักษาไว้ให้คงอยู่ในสภาพธรรมชาติเดิม เพื่อเป็นประโยชน์แก่การศึกษาและความรื่นรมย์ของประชาชน โดยมีพระราชกฤษฎีกาประกาศกำหนดให้เป็นอุทยานแห่งชาติตามกฎหมาย กายภาพ อ่านว่า กายภาพ หมายถึง เกี่ยวกับสิ่งที่ไม่มีชีวิต เกษม อ่านว่า เกษม หมายถึง ความสุขสบาย ชีวภาพ อ่านว่า ชีวภาพ หมายถึง เกี่ยวกับสิ่งที่มีชีวิต และสิ่งที่สืบเนื่องมาจากสิ่งมีชีวิต ทัศนา อ่านว่า ทัศนา หมายถึง ดู หรือ เห็น ธรณีวิทยา อ่านว่า ธรณีวิทยา หมายถึง วิชาที่ว่าด้วยความรู้เกี่ยวกับประวัติโครงสร้างและสภาพของโลก ธานี หมายถึง เมือง โบราณสถาน อ่านว่า โบราณสถาน หรือ โบราณสถาน หมายถึง สถานที่ที่มีอายุเก่ากว่า หนึ่งร้อย ปีขึ้นไป เป็นประโยชน์ในทางศิลปะ ประวัติศาสตร์ หรือโบราณคดี ประจักษ์ หมายถึง ปรากฏชัดเจน ปัญญาท้องถิ่น หมายถึง ความฉลาดรอบรู้ของคนในท้องถิ่น มรดกโลก หมายถึง สมบัติเก่าแก่ที่แสดงถึงความเจริญทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของประเทศต่างๆทั่วโลก ที่ตกทอดถึงลูกหลาน ซึ่งองค์การยูเนสโกขึ้นทำเนียบเป็นสมบัติล้ำค่าของโลกและมนุษยชาติ ระบบนิเวศ หมายถึง ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับถิ่นที่อยู่และสิ่งแวดล้อม สยาม อ่านว่า สยาม หมายถึง ชื่อเรียกประเทศไทยในสมัยก่อน สืบสาน หมายถึง ทำต่อเนื่องไปจนถึงภายหน้า หัตถกรรม อ่านว่า หัตถกรรม หมายถึง งานช่างที่ทำด้วยมือ โดยเน้นประโยชน์ใช้สอย อาณาจักร หมายถึง เขตแดนที่อยู่ในอำนาจปกครองของประเทศหนึ่งๆ อุดม หมายถึง บริบูรณ์ มากมาย หรือสูงสุด เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ วันนี้เราได้เรียนรู้คำศัพท์อะไรบ้างเอ่ย เราได้เรียนรู้คำศัพท์มากมายเลยใช่ไหมล่ะคะ และวันนี้คุณครูก็มีคำศัพท์มาฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ และก่อนที่จะจากกันไป คุณครูอยากให้นักเรียนทบทวนอ่านคำศัพท์จากบทเรียนเรื่องภูมิใจมรดกโลก หน้าที่ หกสิบสองถึงหกสิบสาม กันนะคะ เพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจกับคำศัพท์มากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
You ain't real. You ain't real. Let me see.